สวัสดีครับนี่ก็กับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Army Man 3D เอ้ย Army Men 3D part ที่ 4 นะฮะ ก็จะเป็นการเปลี่ยนสถานที่จากทะเลทรายกลายเป็นภูเขานะฮะภูเขาป่าสนละมั้ง ยิงเฮียนั่นให้ตายก่อนนะฮะ ตรงนู้นนะฮะ ถ้าคุณมองเห็นนะฮะ ต่อไปก็ เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น ใจร้อนตลอดเลยนะพวกนี้นี่ เราต้องใช้สเต็ปขั้นเทพนะฮะ เพื่อไม่ให้เราโง่ไปตาย เหมือนพวกมันนะฮะ เอา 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 เอาเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะหนีไปไหน โอ้โหโอ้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  ภูมิประเทศมีความต่างค่อนข้างมากนะฮะ มันถึงยิงพวกเราไม่โดน และเราก็ยิงพวกมันไม่โดนเหมือนกัน ฟิง หายไปแล้ว มีอีกไหม กวาดสายตาทั่วๆนะฮะ พอดีมี minimap ก็ต้อง ใช้ประโยชน์จากมันด้วยนะฮะ ดูซิว่าใน minimap จะมีตัวอะไรเขียวๆอยู่หรือเปล่า ไม่มี เยี่ยมมาก เฮ้ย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 ใครกำลังมา เหมือนเห็นใน minimap เลย ใครกำลังมา นี่ไง มีจุด แอะ เอ๊ะเอ๊ะใคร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 เอาเอาเอาแล้วหนีไปไหน เอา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  จุดจอดฮอ อ๋อ จุดจอดฮอ จุดอพยพอยู่ตรงนู้น นั่นไง ที่ผมยิงไปอ่ะ นั่นอ่ะ อาจจะเป็นตรงนั้น หรือไม่ก็ตรงนู้น ตรงนั้นนี่แหละ ตรงนั้นนั่นแหละ ที่นี่เป็นสถานที่ยอดฮิตนะฮะ หมุนตัว กิ้ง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  นี่ ตอนกิ้ง รู้หรือไม่ว่าตอนกิ้งก็มีประโยชน์เหมือนกันนะฮะ เวลาหลบกระสุน ถ้ายิงไปด้วยหลบกระสุนไปด้วยก็สามารถเป็นทริคในการฆ่าศัตรูภายในตัวได้นะฮะ แอะ แกนี่มันกากจุงเบยนะฮะ โดนนัดเดียวก็โอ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  แล้วแกอยู่ไหนเนี่ย นะฮะ ไม่ได้แดกผมหรอกนะฮะ ไอ้พวกนี้นะฮะ ส่วนตรงนู้น ส่วนไอ้เหี้ยนู่นก็ไม่ได้แดกกูเหมือนกันนะฮะ ภูมิประเทศแบบนี้ไม่มีในประเทศ Thai แน่นอนนะฮะ คงจะล้ออะไรเกี่ยวกับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ได้ กวาดสายตาให้ทั่ว อาจจะเฮ้ยตรงนู้น มีอะไรอยู่ตรงนู้นน่ะ โอ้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  ภูมิประเทศเกียนชิบหาย โอ้โหภูมิประเทศเกียนอีกแล้ว เฮ้ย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  ยิงไม่โดนด้วย ยิงโดนละ มิงกาเดียสปีเปอร์อยู่ไหน หนวกหูเสียงเพลงเหลือเกินแม่งโคตรดัง อาจจะเฮ้ย โอ้โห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  กูลืมไปเลยแม่งพ่นไฟได้ ปืนกูหายปืนกูโหกูหายไปเลย แล้วพวกมันยิงจากทางไหนวะ เฮ้ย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  เฮ้ยจราจรละจราจรแล้ว เฮ้ยจราจรแล้วจราจรแล้ว not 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 ผีผีหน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 ีรีบหนี สไลด์สไลด์สไลด์ จะตามกูมาทำไมเนี่ย เอายิงไม่โดนอีก โอ้ยพวกนี้เป็นนิวท้ายอะไรกัน พวกนี้เป็นนิวท้ายบ้าอะไรกันเนี่ย ยิงไม่โดนเลยสักนัด เผลอไปยิงถังน้ำมันมันจนได้โอ้ ประสาทเลย แล้วก็เจอกับเครื่องมือสื่อสารที่ไม่รู้ว่าทำเชี่ยอะไรได้บ้าง กูก็ไม่รู้นะฮะ เพราะแต่แถวนี้นั่นน่าจะมีกล่องพยาบาลนะ สอดส่องซิว่ามีกล่องพยาบาลอยู่หรือเปล่าไม่มี กดสลีปฮะเพื่อดูแมป เห็นอะไรเขียวๆตรงเลข3ไหมฮะนั่นแหละเพื่อนของเราที่เราต้องไปช่วยนะเพราะว่าฮอมันตก ฮะ แล้วถ้าเราช่วยพวกมันออกนี้ได้สำเร็จก็จะมีฮอมาจอดตรงนี้ รู้แล้วใช่ไหมหลักการ แต่ปัญหาคือกูจะรอดไหม สแกนก่อน โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก แอะแอะ หลับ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  มันยิงมาจากตรงไหน อ๋อเจอแล้ว ง้างสุดมือแล้ว วิว โอเคหายไปสักที รำคาญ รำคาญพวกมันเหลือเกิน เฮ้ยเอ้ยชันชิบหาย ภูมิประเทศแม่งก็จะชันไปไหนไปไหน เฮ้ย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  เฮ้ยใจเย็นครับพี่ ของเล่นมีประโยชน์ก็อย่างเงี้ยแหละ <laughs> ฮ่าฮ่า อะไรเฮียนี่ ก็เหลือไอ้เฮียนี่ ทำไมมันเยอะอย่างนี้วะ ออกมาดิ ไอ้ที่อยู่เต็นท์นู้นออกมา ช่างแม่ง วิธีทางนี้น่าจะปลอดภัยกว่านะ ที่จริง ถ้าเคลียร์ระเบิดหมดเนี่ย อันตรายน้อยกว่าจริงๆ ไม่ต้องยิงใครด้วย วิ่งใส่เหลี่ยม sweeper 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 ตะแวกตะแวก เฮ้ยน้ำมันสกายละ ช่างมัน วันนี้เป็นวันดีเราต้องช่วยเพื่อนของเราให้ได้ นั่นไงเพื่อนของเรา แล้วก็ คุณเดินไปอีกหน่อยคุณจะเจอกับพ่อ ที่มันเพิ่งตกเมื่อกี้ เทสกิ๊กเสียงนะฮะ นั่นเห็นไหมฮอ เห็นไหมใครก็ไม่รู้ยิงฮอของเราตกมันน่าเจ็บใจมาก แต่วิก อย่าเพิ่งมานะเพื่อน ฉันยังตรวจระเบิดไม่เสร็จ อย่า พึบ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  defense ไอกลุ่มทหารไอคอนกลุ่มทหารนี่ก็จะมีอยู่สอง ก็จะมีการทำงานอยู่สองอย่างนะจะมีคำสั่งอยู่สองอย่างก็คือ ตามฉันมากับคุ้มกัน เราเลือกคุ้มกันนะฮะ เพื่อไม่ให้เพื่อนของเราเป็นไปอันตรายเพราะว่ากักระเบิดนะฮะ กักระเบิดแถวนี้เยอะชิบหายนะฮะ ตื่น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  เดวิก เด็กกักระเบิด ที่มีอินอีกหน้าตัวแสบหน้าตัวเมียวางเอาไว้ ถ้าเทียบกับสงครามจริงๆนะ รู้สึกว่ามันอยู่ในช่วงสมัยสงครามเย็นอะ สำหรับไอ้ทหารเกี่ยวอาร์มี่เมนนะฮะ เดี๋ยวช่วงหลังเดี๋ยวภาคหลังๆมันจะฮากว่านี้เยอะเลยนะฮะ แบบว่า กลายเป็นฐานของเล่นแทน เชื่อไม่เชื่อเดี๋ยวก็ดูจากภาคนี้เอาเองนะกันว่ามันเป็น โอ้ยไม่มือ ว่ามันเป็นฐานของเล่นยังไง อันเนี้ยมีความสูงเท่าคนแต่ ในอนาคตไม่แน่นะ แต่ในอนาคตไม่แน่ ว่ามีความสูงเท่าไหร่ แต่ที่แน่เตี้ยกว่านี้ หลายขุม ปะ เดินซ้ายเดินขวาด้วยนะ เว้ยลืม ว้ายลืม ตามมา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  ตามมา อาจจะหุยอาจจะหุยใครออกมา อย่าพึ่งนะจ๊ะใครออกมา เป็นพวกมึงหายละ ถอยถอยถอย ถอยสิพวกนาย เอา ไอ้ตอไม้แม่งก็บังอีก เดี๋ยวกวาดสายตาให้ทั่วก่อน ถ้ามีใครออกมา แม่ถังน้ำมันช่วยเราได้จริงโอ้โห เอาแล้วพวกนายไปทำอะไรตรงนั้นเหรอเฮ้ย ตามฉันมาสิ ฉันไม่กัดนายหรอก ตรงนี้ไม่ใช่ทางออก นี่เพื่อนเราดูเพื่อนเราเท่มาก แต่ว่า เรายังทำไม่ได้เท่าเขาเลยนะ เขาเท่กว่าเยอะ ฟอบมา เดินช้าๆเราก็ต้องค่อยๆเดินกระจึบกระจึบ ไม่เข้าใจนะว่าทำไมตัวเอกมันวิ่งเร็วได้คนเดียว แม่งโคตรฟิตเลย ทั้งที่เขาก็เป็นทหารเหมือนกัน แต่เขากลับเดินช้ากว่านะ โอ้โห เล่นบาซูก้าเลย โอ้เพื่อนเรา นั่นไง โดนเก็บแล้วไป Mission accomplished.
Lost Boys have arrived.
But what will last? Save and continue. Yes. Mission accomplished. Saving. Loading. ฮะสอง part ฮะ part ละสองด่านเหมือนเดิมนะฮะ ไม่มีวันเปลี่ยนใจเด็ดขาด จำเอาไว้ ถ้าถามว่าที่อันตรายไหม สุดๆ ไม่เชื่อก็ลองดู อันตรายแค่ไหนนะ ภารกิจเราทำให้ทำอะไรนะ นึกไม่ออก โอ้ยสลิดบาร์มันจะค้างไปไหน Looking at the map What ให้เราทำอะไรเนี่ย โอ้ไม่ได้เล่นนานจะไม่ได้ฮะ ให้ตายสิ เนี่ยอีทางนู้นมันอะไรกันนะ เออ โอ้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 ยิงไม่โดน แต่กูยิงมึงโดนนะแค่เนี้ย มีวิธีนี้ฉลาดบอก ฉลาด ไม่โง่ ไม่โง่ไปเยอะ อะไรเนี่ย โอ้โห ฉลาดกว่ามึงเยอะ โอ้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  อ่ะที่นี่มาไงเนี่ย ลองของกับกูเหรอ มึงลองของกับกูนัก เนี่ยนี่มึงเจอดีกับกูไปเรียบร้อยแล้วนะมึง ไอ้ห่าทำไมยิงไม่ตาย ไอ้เหี้ยเหี้ยเลยตกเขา เดินลัดไปทางนี้ได้ด้วยไหม โอ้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  เอื้อ หลับ อยู่ทางไหนต่อนะอยู่ทางไหนต่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาทางนี้แล้ว ดัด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 ตุ้ม ไม่ได้แดกกู พวกมึงไม่ได้แดกกูหรอก เฮ้ยอะไรอะ โอ้เลือดเต็มกล่อง ดีจังเลย Hell yes เพลงมันดูขับขันนะเนี่ย แต่พอเจอทำนองเนี่ยโอ้โหรู้สึกคึกเขิม เหี้ยภูมิประเทศเกียน แม่งเกียน โอ้ เลิกเลิกอย่างนี้เลิก ระดับ normal ด้วยนะมึง มันเป็นไปไม่ได้ที่ไม่ยาก เฮ้ยจะหนีไปไหน มึงทำอะไรอ่ะฮะ ทำอะไรวะ เฮ้ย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  โอ้โห โอ้โห มาตรการดีชิบหาย รัดกุมชิบหาย เนี่ยเดินกันเพ่นพ่านละเหระหาเลย คอยไปทำอะไรวะ เห็นท่อนทรง เฮ้ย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 โอ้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 โห บาโซก้ากูไม่กลัวกูกลัวไอ้เหี้ยนั่น คิดดูสิว่าคนอย่างกูจะไหวไหมไม่ไหว เก็บเลือด ให้ตายเก็บเห็นอย่างนี้กูก็ป๊อตเป็นนะเว้ย รู้สึกว่าภารกิจเราให้ทำอะไรวะ จ้า ทีมน้ำตาลมันมี ทีมแทนมันมีคอปเตอร์ เขาอะเขาใช้อะไรวะ อ๋อ ให้เราไประเบิดคอปเตอร์ <laughs> ก็คิดดูว่าคนเลือดน้อยอย่างกูจะทำได้หรือเปล่านะ คิดดูแล้วกันอะในฐานนะโอ้โห เต็มไปหมดเลย เลือดใหญ่กูหาไม่เจอ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที อุ๊ย อะไรอยู่ตรงโน้น2จุด โอ้ย ไอ้เฮี้ยนั่นก็ยิงมาเรื่อยๆเลยนะ นี่มีพลบาซูก้าอยู่เต็มไปหมด เพื่อหลับ นี่ข้อได้เปรียบของภูมิประเทศแบบนี้นะ ตำแหน่งมึงอยู่ตรงนี้ รำคาญ อุ๊ย โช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 ตุม นำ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  ว้ายยิงทะลุกำแพงไม่ได้ โอ้ อือฮึ ตีตีตีแต่แต่แต่ ใครอยู่บนนู้นน่ะ โอ้โอ้โหพลบาซูก้ามาแล้ว โดนเข้าไปยังจังมีสิทธิ์ม่องได้ เขาเป็นใครเขามาจากไหนอ่ะ โอ้โหบาสุก้า กูละเสียวพวกมึงเหลือเกินเอา วายครับ คนบาซูก้าเต็มไปหมดเลย ระยะไหนนะที่มันยิงถึง ไม่มั่นใจกับเลือดตัวเองเดี๋ยวก็ไปดีกว่า เตรียมระเบิดละ เตรียมปืนถือระเบิดแล้วก็ปึ้ม ไม่เหลือชิ้นดีกลายเป็นโกโก้คันส์ อ๋อที่เขาบอกมาอยู่ตรงนี้นี่เอง เนี่ย นึกว่าอะไรที่แท้ก็เป็นอ๋อ ในแผนที่มันบอกว่าอย่างนี้ ไม่น่าล่ะ มาทำไม ใครอยู่ตรงนี้วะ เอางงอะไรเนี่ยเอา กาซะ คบอมตุ้ม yes เอาเฮียไม่ถึง เลิกเลยอย่างนี้ เอาใส่จตุคามเลยไงเนี่ยเอา ไม่ไหวเฮ้พวกมึงเนี่ย ทำอย่างก็มึงใส่จตุคามมาเลย พี่ครับใส่จงตะคามอะไร พอจะยิงได้ และแล้ว one two go shoot โอ้ยอย่าทำกู วางระเบิดเรียบร้อย
I love the smell of
yes
plastic in the morning.
yeah part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ เอ้ย เหนื่อยชิบหาย ไปละ Save and continue เลย